มาแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้พบพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวฉลามจะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับอ่าเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนนะครับอยู่แบบเรียบง่ายพอเพียงนะครับก่อนอื่นเราจะพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับอีแม่นะครับเพิ่นเฮ็ดสวนผสมผสานเด้อครับเด้อแม่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวให้พี่น้องเฮารู้จักได้ครับแม่ครับชื่อหยังเนาะครับ
ค่ะคุณแม่ชื่อบุญมี พิมพ์เพ็งค่ะ
ครับ
บ้าน อยู่บ้านดงบัง หมู่สิบ แล้วก็ตำบลโนนสว่าง อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลค่ะ
จังหวัดอุบลเฮา
แม่นค่ะแต่ว่าแปลง
ครับผม
แปลงที่แม่เฮ็ดสวนนี่อยู่พื้นที่ของคำมีมุย
อืม
เอ้อ เป็น เป็น เป็นนามูลอีกแปลงหนึ่งนะ นาของพ่อบ้านเพิ่น
ครับ ครับ
นะคะ
เป็นพื้นที่จักไร่ครับแม่ครับ
หกไร่สามงานค่ะ
หกไร่สามงาน
ค่ะ
โอ้ถ้าความหลังไปจักหน่อยนะครับแม่เป็นจังไดมาจังไดคือได้มาเฮ็ดสวนผสมผสานครับผม
โอ้ อั่น แต่กี้มันก็เป็นนาแบบนี้ล่ะค่ะเป็นเป็นเป็นแม่น
ครับเป็นไร่นาเฮา
เป็นไร่นาแบบนี้ พอ อั่น พอโครงการเพิ่นมาเนาะค่ะ โครงการปรับเปลี่ยนเกษตร ไอ้ ปลูกพืชเหมาะสมบ่เหมาะสมอิหยังของเพิ่นนี่ล่ะนะ
อืม
เพิ่น เพิ่นให้มานะค่ะแม่ก็เลยมา
ครับ
มาจกคลองจกคลองแล้วโละนี่ล่ะ
ครับ
เพราะว่าปลูกข้าวแล้วมันได้ผลเนาะ
เฮาแปลงจากไร่นาใหม่เบิดเลย
แม่น ไร่นาออก ออก ว่าง่ายง่ายว่าโละไร่นาถิ้มนั่นล่ะ เซาปลูกข้าวล่ะนะ <chuckles>
<laughs> ครับเอาพาพี่น้องเฮาย่างเลาะชมแหน่ครับเฮ็ดอิหยังแหน่เฮ็ดมาแล้วจักปีแล้วแม่
ค่ะแต่กี้ ปีหกสี่เนาะค่ะ เริ่มเข้า เข้าร่วมโครงการนำเพิ่น
โอ้หกสี่
ค่ะ แม่นปีหกสี่เข้าร่วมโครงการแล้วก็เพิ่นพาไปอบรม
ครับ ครับโอ
ไปอบรมแล้วก็เพิ่นก็ให้กกไม้มาค่ะ
้
เราก็มาปรับเปลี่ยนพื้นที่ คือ คือมาจกคลองล่ะค่ะ ขั้นแรกแม่ก็จกคลอง
อืม
จกคลองใส่ไก่รอบ รอบนาของแม่นี่ล่ะ รอบหกไร่สามงาน คือจกคลองบ่รอบบ่ได้พู้น
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมัน
บ่มีคลองแต่ด้านหน้านี่เท่านั้นนอกนั้นเป็นคลองเบิด
ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาย่างเลาะเบิ่ง
แล้วก็จกเป็นสระแม่นค่ะ
นะครับ
แล้วก็มา พอจกคลองแล้ว แล้วก็เพิ่นให้กกไม้มาก็มาปลูกกกไม้
ครับ
ปลูกกกไม้แล้ว แล้วก็ ก็เลยปลูกผักปลูกหยังเสริมแล้วก็เนาะค่ะพอได้
ครับ
มันมีรายได้ง่ายง่ายนะ ว่าง่ายง่ายถ้ากกไม้มัน
อา
มันนานได้กิ ได้กินหน่วย มัน มันบ่มีรายได้จั่งซี้นะแม่ก็เลยเขาว่า
ครับเราก็ปลูกระยะสั้นไปนำควบคู่กันไป
แม่นเพราะว่ามาอยู่นี่สิว่าท่ากินอย่างเดียวมันก็บ่ได้เดะค่ะ นั่นนะมันก็เลยต้อง
ครับ
ต้องเฮ็ดให้เรามี เรามีรายได้นำนะ
โอ้ซุมื้อนี้ก็มีรายได้ซุมื้อเลย
มีค่ะมี ค่ะ มีค่ะ
ฮ้วยมาดีแท้ครับ
ลง ลง ลงบัญชีไว้คุมื้อค่ะ
<laughs> บ่
ค่ะ
เฮ็ดบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายทุกมื้อเลย
แม่น ค่ะ แม่นค่ะ
โอ้มาดีแท้ครับน้อยคนเดะครับสิเฮ็ดได้เฮ็ด
จ้ะจ้ะจ้ะ
ไฟแรงตั้งแต่ช่วงแรก <laughs> ช่วงหลังไฟมอด
เฮ็ดเฮ็ดนี่ล่ะค่ะแม่ก็ปลูก แต่ว่ายาม
ครับ
ยามนี้เนาะค่ะ แม่ก็ต้องปลูกใส่กระถาง
อ๋อ
ปลูกใส่กระถาง เป็นหยังคือปลูกใส่กระถาง เพราะว่าฝนตกเร่งแล้ว นี่เห็นว่าโนนๆจั่งซี้
โอ
ดินของแม่ปลูกบ่ได้เดะค่ะนี่
้ ครับมันจั่งบ่ฮึมเนาะแม่เนาะปลูกหยังล่ะครับทางในอู้หลากหลายเลยนะครับพี่น้องครับ
แม่นแม่นค่ะแม่น ปลูกใส่กระถางค่ะเดี๋ยวนี้แม่กำลัง เดี๋ยวนี้แม่กำลังเริ่มไว้ไงว่ากำลัง อั่น รอบ รอบ รอบใหม่กำลังอันนี้ล่ะนี่
อืมบักหุ่งบักหยังพวกผักหงผักหอมเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่นแม่น
อู้เต็มเลยครับนี่
เออๆ ๆ แต่ว่าช่วงนี้มันมันกำลังว่าง่ายว่ากำลังสิสิสิอันนี้ใหม่นั่นนะ
อืม ครับ มันก็เป็นพืชระยะสั้น
ค่ะค่ะ ว่า
มันก็จะมีช่วงที่โลช่วงที่วาย
แม่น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 
เราก็เริ่มใหม่
ค่ะค่ะค่ะแม่นค่ะแต่ว่าจริงๆมันก็จะเอามาพริกแล้วมาลงคือเก่าแล้วนี่บ่ให้ว่างนะขี้ดินตรงนี้นะ
ครับ โอ้ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูจังมาเบิ่งรอบใหม่ก็ได้รอบนี้มันเป็นรอบที่อันนี้
เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะแม่เนาะตอนนี้เราก็เบิ่งตามสภาพนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะตัวนี้กล้วยหอมทองเพิ่นให้เพิ่นเนี่ยให้มาใหม่อีกเด้อค่ะนี่
ไปซะก่อน บ่ครับ
หอมทองแม่เกษตรเพิ่นให้มาแม่บ่ได้ซื้อดอกของใหม่มีแต่เพิ่นให้มา
โอ้ กล้วยหอมทองบ่ครับแม่
แม่นเพิ่นให้มาเรื่อยๆเด้อค่ะพอเพิ่นมาเพิ่นให้มารอบแรกนี่แม่นบ่มาปลูกไว้โซนลุ่มพู้นตัวที่มันเป็นหน่วยแล้วแม่นบ่
โอ้ครับ โอ้ ทางลุ่มก็มี
มันเป็นหน่วยแล้วแม่นมันพอมันเป็นหน่วยแล้วบัด
โอ้หลายเดะเนี่ยครับแม่
เพิ่นนำมาเบิ่งเพิ่นมาเบิ่งเพิ่นว่าของแม่ได้ผลอีหลีตัวนี้จังซี้นะได้กินหน่วยอีหลีตัวนี้จังซี้นะเพิ่นก็ให้มาใหม่เรื่อยเห็นบ่ค่ะนี่ก็รุ่นใหม่อีกเด้นี่ค่ะ
ครับ อืม ครับ เพิ่นก็เลยส่งเสริม
ค่ะแม่นนี่ก็เพิ่นให้มาให้มาทุกปีนะคะ
ครับ โอ้ สำหรับคนเฮ็ดอีหลีเพิ่นก็ส่งเสริมแบบเต็มที่คือกัน
ค่ะค่ะเพิ่นให้มาค่ะแม่นค่ะนี่แม่ปลูกใส่กระถางแต่ว่าอั่นเป็นหยังคือ้เอาอั่นกระสอบรองเพราะว่าหญ้าจะได้บ่ขึ้นไอ้ช่องเพิ่นน่ะค่ะ
ครับหน่วยงานเนาะครับเนาะ โอ อ๋อ เราก็สิบ่ได้มาจู้จี้จุกจิกใน ในจุดนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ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 อันนั้นต้องแม่น
เราก็เฮ็ดงานตัวใหม่ไปได้เลย
จ้ะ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 
โอ
แม่น้ค่ะแม่นอ่ะนี่นี่
โอ้ยหลากหลายเด้อครับ
อันนี้อันนี้ก็เพิ่นเพิ่นให้มานี่ค่ะให้มาปีนี้ค่ะนี่
ครับ กล้วยพันธุ์หอมทองคือกันบ่ครับ
หอมทองหอมทองแขนทองค่ะเพิ่นให้มา
อืม
ตัวนี้ก็ได้มาแต่ปีก่อนนั่นเพิ่นให้มาทุกปีค่ะ
โอ้ ครับ อุ๊ยออนซอนแรง
แม่นค่ะ จะไปไปทางนี้ก่อนบ่ลูกไปมาทางนี้ก่อนก็ได้ค่ะเนี่ย
ครับ อ้าว ละมุดอิหยังครับแม่ คือหน่วยงามแท้ครับ หน่วยยาวแท้
ก็
พันธุ์อิหยังนี่
อันนี้ตัวนี้ตัวนี้อันนั้นลูกเขาสั่งมาให้แม่บ่รู้ชื่อพันธุ์มันนะแต่ว่าเพิ่นเป็น
โอ้
ดกดกเด้อลูกแต่แม่นเป็นดอก
บ่ครับ ตัวนี้เราก็เก็บขายได้คือกันบ่ครับ
มันก็ขายได้มันบ่พอพู้นแหละเพราะว่าแม่นมันบ่พอค่ะมันบ่พอ
บ่พอขายเนาะอู้แต่หน่วยนี่เป็นฟันๆเลยครับพี่น้องครับ
เออมันเป็นดอกเพิ่นเป็นใหม่
อืม
คือว่าง่ายว่าปลงดอกออกมาคือคือหน่วยเพิ่นมาพร้อมประจำเลยค่ะเพิ่นบ่ยอมเพิ่นบ่ปล่อยยอดฟรีๆ
ครับ เป็นทั้งปีเลยบ่ครับแม่นี่
ในการปลงยอด เป็นตลอดแต่มื้อปลูกไว้
ฮ้วย เป็นตาออนซอนแท้ครับ ตัวนี้กำลังสิสุกหรือบ่แก่
ค่ะ
ม่วนนี่ก็
ค่ะมันเริ่มแม่นทยอยไปเรื่อยๆแบบนั้นค่ะ
ทยอยออกมาเรื่อยๆ โอ
เออรอบเมื่อกี้จะดกนี่ๆถ้าสมมุติว่ารุ่นๆนี้เพิ่นใหญ่นี่เพิ่นจะดกแบบแห้งเลยค่ะ
้ ส่ำพ้อดอกมีรายได้ตลอดเนาะแม่เนาะ
แม่น ค่ะค่ะ
บ่ตอนกิ่งไว้แหน่ครับแม่ครับ
ค่ะ อ๋อกำลังซื้อขุยมะพร้าวมาอยู่ค่ะเดี๋ยวจะตอน้
โอ ถ้าผู้ใดอยากได้จั่งมา
ค่ะ จ้ะๆๆๆนี่ๆๆๆแม่กำลังลงใหม่เนี่ยเตรียมลงใหม่ค่ะนี่
คอยจอบเอา <laughs> ครับ โอ้ ตัวนี้เราเตรียมดินเตรียมแปลง
ค่ะเตรียมเตรียมลงใหม่
ครับ
ค่ะเตรียมลงนี่นี่เพิ่นกำลังงอกนี่ต้นนี้เพิ่นกำลังงอก
โอ้ปลูกหยังล่ะครับทางใน
อันผักชีหอมค่ะ
โอ้ ชีหอม
ค่ะยามยามนี่ต้องลงผักชีหอมใส่ใส่เข่งไว้เพิ่นจะอยู่ได้นะคะแม่เพราะว่าแม่บ่ได้มุงไง
อืม ราคาดีนำเดะเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะราคาดีค่ะแม่นแม่นค่ะแม่น
ช่วงช่วงนี้นะครับพี่น้องช่วงหน้าฝน
ต้องลงใส่เข่งอย่างเดียวเท่านั้น
โอ้บักเขือเทศ เขือเทศทานสดบ่ครับม่วนนี่
แม่นมะเขือเทศทานสดแต่ว่าเพิ่นวายแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นื
อ ม
นี่ค่ะแต่วายแล้วแต่ว่าเอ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 าถั่วฝักยาวลงลงไว้นำล่ะค่ะ
โอ้ บ่ให้บ่ให้เสียถิ้มเลย
เพิ่นบ่ทัน บ่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นตายไปก็เดี๋ยวถั่วก็ขึ้นนะคะเที่ยวค่ะ
อืม ก็ได้ต่อเนื่อง
ค่ะ
ค้างเราก็เอาอันเก่าเลย
อันนี้เก่านี่ล่ะเพราะว่าแม่บางคนก็ว่ายากก็แม่นก็ว่าบ่ยากก็แม่นก็คือคือคือเฮ็ดไปเรื่อยๆของแม่จั่งซี้ล่ะนะ
โอ้โฮ ครับ ครับ
ตัวนั้นอันนี้ก็มักมักนาวอันมักนาวนี่แม่ตอนกิ่งเองเด้อค่ะ
บักนาว บ่
ค่ะ
พันธุ์หยังครับ
อันมักนาว อิหยังเกาะแป้นอิหยังเกาะเพิ่นเอิ้นน่ะนะแม่
แป้นพิจิตรบ่ครับ
อ๋อค่ะๆๆ
หรือว่า อืม ดกดีคือกันเนาะแม่เนาะ
ๆค่ะดกดีแม่แม่มันมันเพิ่งเพิ่งออกมีปีที่สองเพราะว่าเราต่อกิ่งเนาะมันก็ออกไปเรื่อยๆคือว่านั่นล่ะเสียบไว้เพิ่นก็เป็นหน่วยโลดนะคะ
ครับ อืม <chuckles>
อืออันนี้ก็
ดีแรงนะครับ
แม่แม่ชำไอ้กล้วยหอมทองค่ะ
บ่ กล้วยหอมทอง
ที่ที่เอามาปลูกเมื่อกี้ล่ะได้สี่เดือนน่ะมันพอมันมันแตกแตกหน่อออกมาเพิ่นก็ให้ให้ให้เราชำไว้นะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าก็มีพี่น้องเพิ่นเพิ่นเอาไปแล้วล่ะเออซาวต้นแล้วนี่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็
ขายจั่งใดครับนี่
อันนี้ขายต้นละสี่สิบบาทค่ะแต่ว่าก็สามต้นร้อยก็
สี่สิบบาท โอ้ได้กันคือกัน
ขาย ได้ได้กันค่ะ
สามต้นร้อยครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็จองไว้แล้วสิบต้นค่ะ
อืม ฮ้วย แสดงว่าเฮ็ดออกมามีเจ้าของเบิดเดะนี่เนาะแม่เนาะ
<laughs> มีค่ะมี
โอ้ มาดีแท้ครับ
อ่าค่อยลงไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเห็นบ่กำลังงอกอะ
โอ้ ครับ
เพิ่นกำลังงอก
ในเข่งในหยังก็กำลังงอก โอ้ ออนซอนบักละมุดนี่นะ
ค่ะแม่ มักละมุดค่ะแม่นค่ะแม่นๆเห็นบ่นี่อันนี้ก็อันอันพุ่มมะเขือเทศคือกันแต่ว่าแม่มะเขือเทศแม่เอาออกแล้วนะคะ
โอ้ ตาออนซอนแรงครับพี่น้อง ครับ โอ้ เราสิได้ประโยชน์จากตรงนี้เลย
ค่ะอันนี้แม่นมะเขือเทศแม่เอาออกไปแล้วมันวายแล้วแม่ก็นี่เห็นบ่ถั่วฝักยาวแม่กำลังขึ้น
ครับ โอ้บ่ต้องไปสมดินใหม่หยังยากเลย
ไม่ค่ะไม่ไม่แค่ถ้ามันบกเราก็เติมเข้าไปแค่นั้นเองค่ะ
ครับ อยู่ข้างเรือนข้างที่พักเราง่ายง่ายเลย
มี แม่นค่ะ
<chuckles> ย่างลงบันไดก็คือได้เก็บกินเลยเนาะแม่เนาะ
แม่นค่ะแม่นๆๆค่ะๆๆเนี่ยเห็นไหมเคียงไหนมันแม่ก็นำไปเรื่อยๆค่ะเห็นไหมนี่ส่วนมากแล้วแม่แม่แม่บ่ใส่สารเคมีนำเดะค่ะ
โอ้ ดีแรงพี่น้องครับ ผักนางอ่างหญ้าเต็มเลย โอ้ อ้าว บ่ใช้สารเคมีเลยบ่ครับ
ไม่ค่ะไม่แต่ว่าจะว่าบ่ใส่เลยก็บ่แม่นคือปุ๋ยน่ะใส่ค่ะแต่ว่ามวลอื่นๆนี่ไม่มีค่ะ
เอ้าต้น อืม ครับ
ค่ะบ่มีค่ะ
โอ
นี่เด้
้
แนวที่แม่ใช้
อิหยังครับทางใน
น้ำหมักค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ใส่น้ำหมัก หมักจั่งใดครับ หมักอิหยังนี่
อ่าหมักอิหยังติหมักนี่เด้เวลาเรากินของเศษอาหารต่างๆที่เราครัวเราเหลือ
โอ้
แม่จะบ่ว่าไงจะบ่สาดถิ้มให้มันมาเป็นเป็นขยะแล้วก็เป็น
อ๋อ
สิ่งสกปรกจั่งซี้นะคะแม่ก็จะเอาโฮมลงมาไว้นี่นะคะ
อืม ครับ หมักบริหารจัดการในนี้เลย
ใช่ค่ะนี่เด้ตัวนี้คือพร้อมใช้แล้วค่ะ
โอ้
พร้อมใช้ค่ะ
ดีแรงครับ
แม่นค่ะแม่นคือคือแม่จะบ่สาดมันทั่วทีปนะคะเพราะซั้นมันจะจืดแม่นบ่
อา แล้วก็เฮ็ดให้มีแมลง
แม่นมันสกปรกแม่นค่ะแม่นเนี่ย
หลากหลาย
เห็นบ่แต่ละถังเนี่ยนี่เห็นบ่เนี่ย
โอ้ โอ้ นี่
ใช่ค่ะ
โดนปานใดครับใช้งานได้แม่
มันก็ประมาณเดือนสองเดือนก็ได้เพราะว่าเรามีหลายถังแม่นบ่เราก็เฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะตัวนั้นก็พร้อมใช้แล้วตัวนี้ก็พร้อมใช้แม่น
อ๋อ อ๋อ ตัวใดเป็นเราก็ใช้ไปก่อน
ใช่ใช้ไปก่อนแม่น
บัดนี้ม่วนที่ มันก็สิไล่เลี่ยกันเลย
แม่นเราเฮ็ดทุกมื้อเดือนเดียวก็เต็มแล้ว
<chuckles> ครับ
เราเรากินทุกมื้อเนาะแม่นบ่เศษอาหารที่เรานี่เราคั่วเราหยังก็นี่ล่ะลงนี่บ่ต้องไป
โอ้ ครับ ครับ พวกที่เราจะเอามาบำรุงต้นไม้ก็บ่ต้องได้ซื้อ
บ่ค่ะ
โอ้
<laughs> อันนี้แม่ย้ายออกจากโฮมเห็นบ่ตัวนี้มันบ่มันอันนี้มันเริ่มวายแล้วเห็นบ่
ดีแรง ครับเป็นหอมอิหยังแม่
นี่ก็เอา อันหอมแบงหอมเลยนี่ล่ะค่ะ
หลักๆ ที่ปลูก โอ้หอมแบงหอมบัวเลย
เออหอมแบงหอมเลยแม่นเพราะว่ายาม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 แล้งเป็นหยังคือเอาเข้าตรงนั้นเพราะว่าให้เพิ่นบังแสงนำแหน่เนาะเพราะแดดเพิ่นร้อนจั่งซี้นะ
ครับ
บัดเทื่อนี้ก็เลยพอพอฝนตกมาเราก็เอาออก้มาแต่ว่าแม่กำลังเตรียมในจั่งซี้นะเห็นบ่
โอ ครับ
นี่ก็ตัดออกก็สิเสียบตัวนี้ใส่แต่ก่อนหน้านี้ก็เป็นบรอกโคลี
อืม
เออตัวนี้ก็บรอกโคลีใช่ใช่ค่ะ
โอ้ยนำทางเดินห้องนงห้องน้ำก็มีกินเบิดเลยครับพี่น้อง
แม่นค่ะเนี่ยตัวนี้เราปลูกไว้แล้วเราก็เอาพันธุ์มานำนะคะแต่ว่าเพิ่นวาย
โอ้เต็มเลย โอ้เก็บพันธุ์ได้ต่ออีก
เก็บเราเอาพันธุ์มันไว้เราจะได้บ่ต้องสั่งซื้อไงลูก
ครับ พันธุ์อิหยังครับนี่
อัน อันผัก
สลัดบ่ครับ
สลัดอิตาลีอิหยังเพิ่นล่ะ
โอ
แต่ว่าอิหยังก็ตามที่เราปลูกไว้คือคือบ่ต้องซื้ออีกเพราะว่าในเพิ่นแพงตั่วล่ะเนาะสั่งเขาเจ้ามา
้ครับ อื ม
แม่นค่ะมันแพง
โอ้ย ดีแรงครับ
อันนี้ก็คาโด
ครับ อะโวคาโดก็มี
ค่ะมีค่ะกำลังได้หน่วยหนึ่งแล้วอยู่นั่น
เอ้า เอ้า มันติดหน่วยไวแท้ครับ
เกิดมาไม่เคยเห็นนี่ดิลูกเห็นบ่
เอ้ามันติดหน่วยแล้วตั่วแม่
นี่แหละนี่บ่แม่ก็บ่เคยเห็น
เอ้าจักปีครับ
อันเอามาปลูกปีได้สองปีแล้วค่ะ
ได้สองปี เราตอนกิ่งมาบ่ครับ หรือว่า
อันซื้อสั่งซื้อมานี่ล่ะ
โอ้ สั่งซื้อมา
แม่นเพิ่นให้มาบ่แม่นซื้อก็แม่นเกษตรเพิ่นให้ซื้อดอกค่ะแม่บ่ได้ซื้อ
โอ
แต่ว่าเพิ่นเพิ่นให้มาน่ะค่ะ
้ ครับ
เพิ่นให้มาทีละน้อยละน้อยไปเรื่อยๆนะคะรอบ
ครับ ก็มี
อันนี้
ผสมผสานทุกอย่างเลยบัดนี้
แม่นค่ะนี่นี่คือกล้วยหอมทองคือกันค่ะแม่นบ่ได้กล้วยหอมทองบ่ได้ค่ะ
โอ้ปลูกหลายเดะเนี่ยครับนี่เนาะ
ค่ะเพิ่นให้มาห้าร้อยสามสิบต้นค่ะ
ห้าร้อยสามสิบต้น
แต่ว่าแม่ปลูกไปปลูกไปโซนนู้นข้างล่างพู้นก็มีนะ
ครับ บัดนี้ระยะปลูกเราปลูกห่างปลูกถี่ส่ำใดครับแม่ครับ
อันโซนนี้น่ะปลูกไอ้สองคูณเมตรประมาณเมตรเมตรห้าสิบนี่ล่ะ
อืม
นะโซนนี้แต่ว่ามันก็มีหลายตรงนั้นจั่งเป็นสองคูณสอง
ครับ
มันมีหลายแปลงว่าง่ายว่าทดลองเบิ่งก็แม่นนะคะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าให้ให้ทดลองเบิ่งว่าที่กับห่างอิหยังซี้นะเออ
อ๋อ ครับ อืม และต้นระยะแถวเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้
นี่นี่ได้สี่เดือนแล้วค่ะ
ครับผม
หน่อมันก็สิจิ้มออกจากตัวนี้ล่ะเห็นบ่
โอ้เราก็ขยายหน่อต่อไป
หน่อมันเกิด แม่นหน่อมันเกิดหลายหลายนะคะ
<chuckles> ตาออนซอนหน่อเนาะแม่เนาะ
หน่อมันเกิดแบบหลายค่ะแบบหลายนะ
ปลูกง่ายอยู่แม่นบ่ครับแม่ครับ
ก็มันก็สิง่ายอยู่ตั่วแม่ก็เฮ็ดตามประสาผู้เฒ่าเนาะ
โอ้ ออนซอนเดะครับนี่เขียวงามเลย
อยู่
เป็นดินประเภทจั่งใดครับ คือปลูกของได้งามดีแท้ครับ
ดินประเภทจั่งใดเป็นดินขี้หินแห่นี่จกขึ้นมานี่ยามแล้งก่นบ่เข้าแล้วค่ะลูก
บ่ โอ้ <chuckles>
นี่ยามแล้งนี่หญ้าตัวนี้ตายเดะค่ะ
บ่
บ่ได้มีสีเขียวเดะค่ะ
โอ้แห้งเคิ
เพราะเพิ่นแห้งแม่นดินเพิ่นแห้งแรงจนหญ้าตายแม่น
่งๆเลย ครับ
เออฮอดยามแล้งถ้าหนูมาเบิ่งน่ะบ่จะเห็นสีเขียวตั้งแต่เฉพาะในสวนแม่เท่านั้น
โอ้ โอ
น้อกจากหั้นจะเป็นสีแดงเบิด
ครับ
หญ้าตาย
บริหารจัดการ เอ่อ ระบบน้ำเราเฮ็ดจั่งใดครับแม่
ก็อยู่อยู่โซนนั้นค่ะแผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
โอ้ เอา เอาพาพี่น้องเราย่างเลาะไปอีกแหน่ครับ โอ้ ทางพู้นก็อยู่อยู่ทางหลังก็มีอีก
แม่ทางพู้นก็ทางพู้นหมากฝรั่งค่ะทางพู้นหมากฝรั่งน่ะค่ะแบบห้ลายค่ะทาง
โอ ครับๆอะ
มาพี่ก็ได้ลูกมา มาเบิ่งเพราะว่าแม่
โอ้ ตาอยู่แรงเด้อครับเด้อ
หกไร่สามงานเนาะลูกเนาะเพราะว่าหกไร่สามงานแม่ก็
ครับ นี่มีศาลาน้อย อู่แขนพร้อม
โละถิ้มเบิดโลดนะหกไร่สามงานนั่น
<chuckles> โอ้ ได้ผลดีเนาะแม่เนาะ
ก็มันมันมันอยู่ได้อยู่ค่ะ
เฮ็ดมาแล้ว ครับ ช่วงแรกแรกอาจสิบ่ทันมีรายได้เลยแม่นบ่ครับ
แรกแรกปลูกแรกแรกเดือนแรกแรกอีหลีน่ะแม่ก็ลงแม่ก็ปลูกทีแรกก็ก็ต้องลงผักนำล่ะค่ะ
อืม
เพราะว่าเราจะรอรอกกไม้บ่ได้นี่นี่ผักนี่แค่เดือนเดียวเพิ่นก็ได้เก็บแล้ว
โอ้ ก็ได้เก็บได้ขายแล้ว
แม่นค่ะได้เก็บได้ขายได้กิ้นได้แล้วนะคะ
โอ ครับ
นี่เดี๋ยวแม่ก็ย้ายออกแล้วล่ะเพราะว่ามันมันมันเริ่มห่มนะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวนี้มันยังอยู่
อืม ครับ มันยังน้อยอยู่
เดี๋ยวนี้ แม่นถ้าบ่แม่นน้อยคือเวลาของแม่กำลังเตรียม
<chuckles> บ่ นี่
เห็นบ่นี่
ผักอีตู่อิหยังของอยากของกิน
เนี่ย ค่ะแม่นค่ะนี่แม่กำลังเตรียมตัวนี้เตรียมมาใหม่นี่จะลงนี้บัดนี้
ครับ
ค่ะฝนนี่จะอยู่ตรงนี้นะ
โอ
เออค่ะ
้
จริงๆตัวนี้ก็จะเต็มบ่นี่พอข้าวโพดออกไปแล้วก็จะลงเข่งคือกัน
ครับ โครงเข่งคือกัน
ค่ะแม่นค่ะ
ข้าวโพดอิหยังล่ะแม่นี่
อ่าโอ้เพิ่นว่าข้าวโพดนมสดจักสิสดให้หรือบ่นะคะเพิ่นเพิ่นว่า
โอ้ที่กินดิบแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
โอ้
ก็สั่งซื้อมาเม็ดละสามบาท
ครับ
ก็ลองเบิ่งแต่ว่าบ่งลงเห็นบ่
ครับ
นี่เมื่อคืนแม่ก็มาไต่มันบีบเห็นบ่
โอ้เรา
ก็อย่ามันเพราะว่าแม่บ่ใส่สารเคมี
ครับ เราดูแลได้เนาะครับเนาะประมาณนี้
ค่ะ ค่ะค่ะนี่นี่ฝรั่งของแม่นี่บ่เพิ่นให้มาเด้ลูกนี่ให้มาปีนี้
พันธุ์หยังครับ ครับ
ปิดหน่วยมันออกเอาแต่ไว้ลุ่มๆมันไว้เพราะ
พันธุ์พันธุ์หยังครับนี่
กิมจูค่ะตัวนี้
กิมจู โอ้
ค่ะตัวนี้
หวานกรอบเลยเนาะแม่เนาะครับแบบนี้
โอ้ บ่เอาไว้หลายหน่วยเพราะว่าเพิ่นอันนี้นะคะ
ยังต้นน้อยอยู่
บ่เอาไว้หลายหน่วยเพราะว่าเพิ่นยังต้นน้อย
ครับ
เนี่ยแต่ว่าพอกินแล้วหน่วยเห็นบ่
โอ้สวย ตัวนี้เราเอาไปขายจำหน่ายในบ้านนี่ขายจั่งใดครับ
แม่นค่ะเจ้านายในบ้านโลละสามสิบค่ะ
ตัวละสามสิบบาท
แม่นจ้ะ
โอ้ บัดหนองสานี่เราเลี้ยงหยังครับแม่ครับ
น้องสากับปลา
เลี้ยงปลา ปลาหยังครับ
ปลา ปลานิลปลานี่ล่ะปลานิลปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ของเฮานี่ล่ะปลาดุกปลาหยังของเฮานี่ล่ะ
อ๋อ เอ่อ สารพัดปลา
ปลาสารพัดปลาค่ะ
<chuckles>
<laughs> แต่ว่าหั้นบ่ได้บ่ได้บ่ทันได้บ่ได้ให้หัวอาหารเพิ่นคันให้หัวเพิ่นก็แตกบึ้นๆขึ้นมาตรงนี้มันก็จะใส่เข่งคือกันนี่เดี๋ยวแม่โละออกนี่ตัดหญ้าออกแล้วค่ะ
โอ้ผักอีตู่อิหยัง งามแรง อืม ครับ
ค่ะเข่งมาวาง
เราบริหารจัดการช่วงหน้าฝนนี่ให้มันปลูกได้ทุกอย่าง
ใช่ๆๆๆแม่นแม่นเพราะว่าคันซั้นมันจืดเห็นบ่เนี่ย
คือเก่า โอ้ มันน้ำมันรึมแรงเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่นมันเพราะว่าฝนตกนะมันฝนตกอยู่บ่เซามันก็จืดจั่งซี้เราตั้งเข่งขึ้นไปใส่นี่ตรงนี้เต็มเบิด
อืม ครับ
ปีแล้วมานี่ก็เต็มเบิดนี่
โอ
แต่ว่าบางแล้งแม่ย้ายออกซื่อ
้ ครับ
มันก็มีจะย้ายลงมาคือเก่า
โอ้ อู้ บักม่วงอิหยังครับคือมาดกแท้ครับ
ตัวนี้ตัวนี้แก้วขมิ้นค่ะ
แก้วขมิ้นโอ้
ค่ะแม่น
แก้วขมิ้นก็ขายได้เดะเนาะแม่เนาะ
ขายได้ค่ะแต่ว่าตัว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 เอกเพิ่นอีหลีคือน้ำดอกไม้
เอาไปกินส้มกินสุก น้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้นี่บ่พอ
โอ้
อันนี้ก็ฝรั่ง
โอ้พู้นเห็นบ่พี่น้อง เป็นรายได้เบิดเลยเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นค่ะแม่น
นี่ โอ้ เต็มที่เลยครับพี่น้อง สวนหกไร่นะครับ
หกไร่ค่ะแม่นเบิดย่างบ่เมื่อยอ้อยแล้พู้นแหล้ว
<laughs> เฮ็ดจักคนล่ะครับใช้แรงงาน
<laughs> สองกะตานี่ล่ะกะตานู่นเห็นบ่ตาอยู่ลุ่ม
โอ้เฮ็ดกับอีพ่อแม่นบ่ครับ
ค่ะพู้นพู้นพู้นแม่นนี่นี่ก็กบเนี่ยกบน้อย
ครับ อืมโอ้
กบน้อยก็มี <laughs> ค่ะ
มีทุกอย่าง บ่ได้กินก็ เอ่อ บ่ได้ขายก็ได้กินนี่เนาะแม่เนาะ
บ่ได้ขายก็ได้กินบ่ได้ยาก้
โอ
อือนี่กบน้อย
โอ้เลี้ยงจั่งซี้เลยบ่ครับ
เอาเลี้ยงไว้ง่ายๆแล้วค่ะแม่บ่ได้เป็นคนพิธีรีตองอิหยังเพราะว่าง่ายๆว่าพอได้กินนะกบนี่คือว่าปลาอยู่ในนั้นปลาดุก
<laughs> อืมตัวนี้เรา กันนกกันหยังเนาะแม่เนาะ
แม่นตัวนี้ปลาดุก
โอ้ หนองปลาดุก โอ้โตมันเป็นตางามแท้ครับ
ค่ะ
สีน้ำแบบนี้
สีขาว
โอ้ เป็นตาเหลืองอุ่ยหุ่ยดีเนาะครับเนาะ
ปลาดุกนี่ก็แม่นเราเอามาลงไว้เราเราก็ใส่ผ้าแยงไว้ก่อนนะตอนน้อยน้อยใส่ผ้าแยงไว้พอพอขุนว่าง่ายๆว่าขุนให้เพิ่นแข็งแรง
ครับ ครับ อนุบาลก่อน
แม่นอนุบาลก่อนแล้วก็ปล่อยทิ้งลงไปบาด
โอ
เราก็เอาแหหว่านให้บ่ได้ยินเสียงคนเพิ่นจะขึ้นมา
้ ครับ
เอาไปขายบัดทีนี้จั่งซี้นะแต่ว่าเราก็ลงบัญชีไว้ว่าเออเราเราเราซื้อมาเลี้ยงจักโตแล้วก็เป็นมูลค่าจักบาทซื้อหัวอาหารไปจักบาทจั่งซี้นะ
โอ้ อืม โอ้ จดรายละเอียดไว้เบิดบ่ครับแม่
จดไว้ค่ะจดจดค่ะ
ถ้าว่าซั้นเราสิบ่รู้ว่าขาดทุนเท่าใดจั่งใดแม่นบ่ครับ
เอ้า เอาคันซั้นเราสิรู้จักบ่ว่าแนวใดเราได้แนวใดเราขาดทุนจั่งซี้นะค่ะ
<chuckles> มีแต่ว่าได้ได้ได้มันบ่แม่นเดะเนาะแม่เนาะ
แม่นมีแต่ว่าได้ได้ได้เราก็ต้องรู้นำตัวนี้ลงใหม่ค่ะนี่เห็นบ่
โอ้ ลงใหม่
อยู่ตัวนั้นก็แม่นหนองคือกัน
หนองคือกัน
แม่นค่ะหนองมัน
ตัวนี้เป็นพืชระยะสั้นคือกันเดะเนาะแม่เนาะ
ค่ะแม่นค่ะแม่น จริงๆนี่ตรงนี้ อั่น กกสีดานี่แม่บ่ได้แม่ อั่น บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่อันนี้เดะเพราะว่าแม่ปลูกผักตรงนี้
ครับ
ปลูกผักตรงนี้ออกสุด้พู้น
โอ เขาก็จะ รากเขาจะมากินอยู่นี่
แม่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันเป็นหน้าฝนก็เลยหยุดเพิ่นซื่อซื่อหญ้าเพิ่น้แห้งนะคะก็เลยหยุดหว่างแล้งหั้นคือเต็มเบิดเลยนี่ค่ะ
โอ ครับครับ โอ้ เสียดายมาบ่ทัน
แม่นแม่นแม่นโอ้
ก็สิไปช่วงเราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเนาะแม่เนาะ ก็สิเริ่มปลูกผักช่วงหน้าหนาวอีก
นี่นั่นแหละวิดฝนนี่ล่ะก็เริ่มลงผักนำแล้วก็เราใช้ไอ้ใช้ไอ้น้ำพุง
น้ำพุง
ตัวนี้ใช้น้ำพุงค่ะแผงยาวยาวสุดไปนี่
โอ้ ครับง่ายไปอีกเนาะแม่เนาะ
นี่เห็นบ่ นี่เด้นั่นนี่นี่
เปิดดันทีเดียวเลยบ่แม่นฝนตกบัด
นี่ก๊อกของแม่ยังยังอยู่บ่แต่ว่าสายนั้นยังบ่ได้เก็บเห็นบ่นั่น
<laughs> ครับ
<laughs> ตัวนั้นน้ำหยดค่ะ
โอ้โอ้บริ
กล้วยหอมทองคือกัน
บริหารจัดการได้ดีแรงเนาะครับแม่เนาะ นี่บักถั่วนี่เก็บทุกเช้าเลยบ่ครับนี่
ค่ะ อันบักถั่วก็เก็บ <laughs>
จนมันสิวายแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่มันจะวายแล้วก็บ่เป็นหยังพอดีก็กล้วยใหญ่เพราะว่าปลูกต้นน้อยน้อยน่ะก็กล้วยมันยังน้อยแม่นบ่แม่ก็เลยว่าเออที่มันว่างซื่อๆนะ
อ๋อ โอ้ โอ
อื้มที่มันว่างก็เลยว่าเออเราหาแนวมาแซมจั่งซี้นะก็เลยนี่เห็นบ่
เราบ่รอกล้วย
บ่รอค่ะ
อืม
ที่ตรงใดว่างก็บ่รอบ่
ทางพู้นก็เป็นบักเขือบักหยังเนาะแม่เนาะ
แม่ มะเขือมะเขือยังผักสุดนะคะส่วนนั้นก็โหระพาอยู่โซนลุ่มพู้น
โอ้ย ต้องมันส่ำใดครับนี่ <laughs> จั่งสิเฮ็ดได้ปานนี้พี่น้องครับ
โอ้ <laughs> ขยันเติบอยู่
โอ้ย
ค่ะมีเบิดซุแจล่ะหั้นนะ
อืม ตัวนี้เราเหลือ บักคือจั่งถั่วฝักยาวนี่เราเหลือขาย คือตอนมันจะเบิดหน่วยนี่เราก็ได้กินของสวนใน อั่น ครอบครัวเราเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นในครอบครัวเรามันมันมันบ่ได้มีแค่นี้แม่ปลูกไว้หลายแจตรงนู้นเห็นบ่มุมนู้นก็มี
อืม อ้าว บ่ครับ
แม่นอยู่ป่ากล้วยตรงนู้นแม่ก็มี
โอ
บักห้ลาย
สุดยอดแรงครับพี่น้องครับ
เออ ค่ะนี่เห็นบ่ลงโซนใหม่ไปเรื่อยเบิ่งหน้าพู้น
ครับ โอ้ หน่วยว่าแต่ลงก็ติดหน่วยเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
ต้นน้อยน้อยหนึ่ง
เราใส่น้ำพุงค่ะเราใส่น้ำพุงนี่ตัวนี้มันฝนตกก็เลยถอดน้ำว่าง่ายรื้อสายให้พ่อตัดหญ้า
ครับ โอ
ค่ะแม่นค่ะตัวนี้ก็ฝรั่งแถวนี้ก็สุดเห็นบ่เพิ่นเพิ่นพอห่อแล้วนี่แม่จะเริ่มห่อแล้วนี่แต่ว่าแม่บ่ได้ห่อเห็นบ่
้ ครับกิมจูทั้งเบิดเลยบ่ครับฝั่งทางนี้
แม่ ลอกนี้กิมจูลอกนี้นั่นจั่งแม่นไอ้เปาสือ
โอ้ ไส้แดง
ค่ะโซนนั้นก็เปาสือ
โอ้
โซน
ครับ
เห็นบ่เบิ่งหน่วยเพิ่นพอนี่
อืม
แบบหลาย
กำลังพอดีห่อแล้วเนาะแม่เนาะนี่
ค่ะพอดีห่อ
นี่หน่วยกำลังเดือนห้าเดือนสิบ
ไปเบิ่งทางน้ำเนาะลูกเนาะหรือจะลงไปพู้นบ่
ครับ ครับครับพาไปเลยครับแม่
มามาเบิ่งทางน้ำก็ได้
พาพี่น้องเราเลาะไปนำกันนี่ล่ะ
ค่ะบ่ได้เป็นหยังค่ะบ่ได้เป็นหยังอา
เออ โอ้ เฮ็ดดีเด้อครับพี่น้องครับ
เบิ่งฝรั่งเบิ่งดูหน่วยฝรั่งของแม่มันดก
ครับ อืม
เป็นหลายอยู่ทางเต็มห่อ
ขึ้นชื่อเรื่อง
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งคลองก่อนเดี๋ยวแม่จะให้เบิ่งว่าน้ำ
หวานกรอบก็ ครับ
น้ำออกจากโซลาร์เซลล์ตรงนู้นเนาะนี่นี่แม่จะมีคลองน้อยน้อยหนึ่งไปนี่
อืม
ใส่กกไม้นี่แม่บ่ได้อั่นอันนี้แม่เป่งใส่โลดเดะยามแล้ง
โอ้ มันสิไปตามคลองไส้ไก่นี่เลย
แม่นน้อยๆแม่เฮ็ดใส่ไปน้อยๆตรงนี้พ่อตัดหญ้ามันยังบ่แล้วเนาะแต่ว่าร่องนั้นตัดแล้วเห็นบ่นี่
ครับ ตัดนี่เราก็เลี้ยงสัตว์นำแม่นบ่ครับ พวกงัวควาย
อันคะ เลี้ยงงัวแม่
<laughs> โอ้
<laughs> คอกงัว <laughs> จะไปไล่หาสมบัติแม่มันอยู่กุแจเห็นบ่นี่แม่จะให้เบิ่งน้ำก่อน
มีคอกงัว มีเลี้ยงงัวนำ <laughs> ครับ
นี่ยามเราบ่ได้เราก็ปิดตรงนี้ไว้นะ
โอ
ปิด้ไว้เออยามนั้นเราก็ปล่อยไปมันก็เป็นคลองน้อยๆแล้วไหลลงไปฮอดสุดืเลย
อ ม ไปนำ สิสิเอาไปไสก็ได้เลยบัดนี้
ใช่ค่ะ แม่นเอาไปใส่ก็ได้เพราะว่าน้ำดินของแม่นี่มันมัน
ครับ
เอิ้นว่าหาบก็แม่นเนาะแต่ว่ามันไปค่อยพู้นนิด
โอ้ ก็พอดีน้ำมันไหลผ่านได้
ๆค่ะค่ะเห็นบ่คลองนี่นะ
ครับ
ไหลไปทั่วทั่วเบิดแล้วพู้นด้านนู้นไหลไปฮอดวางหัวเถียงพู้นที่ป่ากล้วยที่ให้แม่ให้หนูเบิ่งนั่น
โอ้ โอ้ ฮอดพู้นเลย
ฮอดค่ะแล้วก็ลงไปฮอดพู้นฝั่งนู้นทั่ว
ฮ้วยแม่ครับ แบบนี้ก็ดีแล้วครับ บ่ต้อง อ่า อ่า เปลืองงบอิหยัง แล้วก็
เอ้ามันบ่เปลืองเพราะว่าเราบ่มีทุนแต่แรกเดะลูก
<chuckles> ครับ
เราน่ะเป็นคนทุนน้อยเนาะเราบ่มีเงินจั่งซี้นะเงินเราบ่หลาย
อืม ที่ ที่สำคัญมันก็ซึมรอบข้างได้ดีนำเนาะแม่เนาะ
แน่นี่บ่คลองนี่
ครับ
แม่อยากเอาลงสระแม่ก็นั่นนี่ก็ไปแต่ว่าเวลาฝนตกแม่ก็ตันตรงนี้ไว้บ่ให้ลงสระให้ลงพู้นอย่างเดียวให้หนีลงไปหาคลอง
โอ
มันจะล้งไปคลองสาธารณะนะพู้นนี่น้ำตรงนี้
โอ้ ครับ
น้ำมันมาจากนี่จากนี่ไหลลงไปทางสาธารณะ
ฝนใหญ่มาเป็นตาได้เก็บปลานำคลองไส้ไก่เราแท้ครับแม่ครับ เป็นตาปลาขึ้นมาดีแท้ <chuckles>
มันก็สิมีอยู่จ้ะแล้วแต่ว่ามันบ่ขึ้นมาเดะล่ะลูก
บ่ครับ โอ
แม่น้ นี่แหละนี่ว่ามีแต่คลองไส้ไก่น้อยๆ
ครับ
เนี่ยแต่ก็กล้วยแม่ก็ปลูกไว้แม่กำลังเป็นคลอง
โอ้ เราก็ขุดดินเข้าโคนกล้วย มันก็จะกลายเป็นคลองเองแบบอย่างที่เห็นเลย
แม่น ค่ะเป็นคลองแม่นค่ะค่ะแม่นค่ะนี่คลองไส้ไก่ของแม่
โอ้ นี่ก็จะเป็นคลองไส้ไก่
ค่ะแต่ว่ายามแล้งก็วางยามแล้งก็วางวางระบบน้ำอยู่นั่นจะมีท่อน้ำแม่วางน้ำหยดอยู่แต่ว่ายามฝนคือเรารื้อสายออกแล้วนะค่ะ
แล้วก็ อืม ครับ
แม่นกำลังเฮ็ดได้สองล็อกตัวนี้ยังบ่ทันได้แล้ว
โอ
นี่ระบ้บน้ำของแม่อ่าตัวนั้นก็กล้วยโอ้ตัวนั้นก็เป็นฝรั่งไส้แดง
โอ้ ฝรั่งไส้แดงครับพี่น้อง
ตัวนี้ห่อ
งัวควายก็อยู่นี่เต็มเบิดเลยครับพี่น้องครับ
<laughs>
หญ้านี่เราก็บ่จำเป็นต้องตัดทีเดียว
บ่นะค่ะ
ตัดเป็นโซนเป็นโซนเพื่ออืม
ตัดตัดโซนๆไปตัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปเพิ่นก็ป่งขึ้นมาก็ฮู้แล้วตัวนั้นก็เอาออกแล้วเห็นบ่ตัวนั้นพอได้เอาออกก็พอดีก็เอาออกให้งัว
ครับ อื
ค่ะ
ม เราก็บ่ต้องไปปลูกหญ้าให้ยากเลย
ไส้แดง ก็ก็ปลูกอยู่ยามเวลาเราฟ้าวอยู่โซนลุ่มมันก็ปลูกหญ้าอยู่
<laughs> โอ้เรา
งานบักใหญ่
เราก็จะมีโซนที่เราปลูกไว้
แม่นบ่ปลูกบ่ได้เดะโอ้เวลามันฟ้าร้องฝนสิตกจั่งซี้นะเวลาเรารีบไง
ครับ อืม
เราก็ต้องไปเอาตรงที่มันง่าย
ครับรวดเร็ว
ไปปลายสองสามบาทมันก็ได้แล้วจั่งซี้นะลูก
ครับ
เราต้องเผื่อไว้ฉุกเฉินนำนะค่ะ
โอ้ อุ๊ยแบบนี้เราต้องคิดไว้ก่อนบ่ครับ
แม่น
วิธีการ
ก็ว่าคิดไว้ก่อนหรือก็เราก็คิดไปนำเฮ็ดไปนำล่ะค่ะ
โอ้ตัวใดดีเราก็เฮ็ดต่อไป
แม่น แม่น
ตัวใดบ่ดีก็พลิกแพลงเอา
เออนี่ๆน้ำนี่น้ำของแม่
โอ้
ตัวนี้ขึ้นถังขึ้นขึ้นถังไว้นี่จะจะปล่อยไปได้โซนนี้ก็ไปโซนเถียง
แท็งก์น้ำ ครับ
แล้วไปโซนกกล้วยนู่นแต่ว่าไอ้ถังตรงนั้นอ่ะมาเบิ่งถังตรงนี้นำก็ได้
โอ้ มีถังนำบ่ครับอยู่หั้น
โอ้ก็มีถังพักน้ำแม่ก็เอาลงทางนี้เด้มันมีหลายทางเนาะ
โอ
จะไปอาศัยถังตรงนี้อย่างเดียวเนี่ยบ่ได้เพราะว่าน้ำทางนี้มันบ่พอ
้ โอ้
เออ
โอ้ นี่บ่ครับ
ค่ะพักไว้ซื่อพักไว้ตามนี่ล่ะความคิดภาษาผู้เฒ่าผู้หญิงซื่อๆนี่ล่ะหน้านี่พักไว้นี่แล้วก็แม่ก็ปล่อยออกลงใส่กกล้วยทางนี้
อืม โอ้ ไสครับหม้องปล่อยมันอยู่ทางใด
ทางน้ำโนนเด้
โอ้ โอ้ นี่บ่ครับ มันสิล้นนี่บ่ครับ <chuckles> โอ้
บ่ข้างล่างข้างล่างข้างล่างค่ะลูก
พี่
เออนี่ดิค่ะเดี๋ยวนี้แม่ปิดน้ำโซลาร์เซลล์ไว้
อืม
ฝนตกนี่เด้มันก็จะล้นออกมานี่เวลาเวลาแม่แม่ปล่อยไปหาอันนั้นมันก็ไปพุ่นเองมันไปพุ่นแน่ล้นออกพีแน่นั้นตามประสามันคือยุงสิเบิดเบิดเบิดมื้อเว้นน้ำก็อยู่ส่ำนี้
อ๋อ ครับ ให้ ให้มันเป็นธรรมชาติ น้ำสิอยู่ในระดับส่ำนี้เลย
แม่นค่ะ แม่นอยู่ในถังก็อยู่ส่ำนี้แหละ
โอ
หลายกว่านี้ก็ล้นออกพีแน่ล้นออกไปหาป่ากล้วยพุ่นแน่จั่งซี้นะ
้ ครับ
ค่ะ
โอ
บ่ได้อิหยังมากมายพิธีรี้ตองดอก
อย่างน้อยน้อยสำหรับ เอ่อ โมเดลแบบนี้ก็คือผู้ใดมีน้ำกร่อยน้ำเค็มเนาะแม่เนาะ มันก็สิช่วยได้หลายเติบ
ค่ะแต่ว่าของแม่พั้นน้ำ น้ำมันบ่ น้ำมันบ่เค็มบ่กร่อย
อืม ครับ
น้ำแม่กินได้ น้ำแม่สะอาด
สำหรับพื้นที่ผู้ใดที่อันนี้ก็เฮ็ดไว้ก็สิช่วยได้หลายเติบเดะเนาะแม่เนาะ การพักน้ำ
อ้าว ช่วยแรงเราแหล้วผู้เฒ่านี่ นี่เด้
<chuckles>
<laughs> เปิดทิ้งไว้เบิดมื้อโลดนะลูกน้ำหยดนี่
โอ้ ครับ
เห็นบ่นี่ แต่ว่านี่มันกำลังรกอีกแล้วเห็นบ่
โอ้
ตัดออกแล้วมันก็รกอีกเห็นบ่
ย ครับ
เดี๋ยวก็พอดีมาตัดให้งัวอีกก็อย่ามันนะ
อืม
นี่เพิ่นให้มาเด้ค่ะกกล้วยนี่ก็ได้
ครับ
กล้วยหอมทอง
พอเขาใหญ่ขึ้นเขาก็จะคุมแสงแล้วก็หญ้าก็สิลดลงไปเองตาม
ค่ะค่ะค่ะ แม่นค่ะ ค่ะตามตามของธรรมชาติของเพิ่นล่ะ
ธรรมชาติของเขา
อือ
อืม
อือ แม่ก็วาง วางท่อไว้ ที่แรก ที่แรกก็มันก็บ่ได้นี่ดอก เริ่มแรกเรา เรา เราเงินเราบ่หลายเนาะ เราจกคลองไว้แล้ว
ครับ
จกบาดาลได้แล้ว
อืม
ก็ใช้แป๊บน้อยน้อยไปหาเถียงแป๊บสี่หนเท่านั้นล่ะ ก็ใช้สายยางหด
ครับ
พอเรามีผลผลิตอิหยังได้แล้วเรียบร้อยแล้ว บัดเราก็ค่อยเติมเอานะลูก เราค่อยเพิ่ม
โอ้
อือ เราก็ค่อยเพิ่ม เพิ่มมา
ซุมื้อรายได้หลักหลักที่เราขายนี่ขายหยังแหน่ครับแม่ครับ
ขายหยังแหน่ก็ขายซุมื้อนี้ก็ขายบักสีดา แล้วก็บักถั่ว เห็นบ่บักถั่วแม่มีทุกจุดเด้คุณลูก <laughs> ในป่าบักสีดาพู้นมันไกลมันบ่
โอ้ บักถั่วก็มีอยู่หั้น โอ้ ผมนึกแต่ว่ามีหม้องเดียว
บ่ได้เลาะลงไปพู้น
ครับ
มีเป็นหย่อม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 ไปสุดพู้นแหละ
โอ
เออ บักถั่ว้แม่
ครับ
เออ ขายบักถั่วบักสีดาแหน่แล้วก็กุ้งซิว
มีบัก ครับ กุ้งซิวก็มี
มีค่ะ แล้วหอยขม
โอ้
แล้วก็หอยเชอรี่
ทุกมื้อเลย
ทุกมื้อค่ะทุกมื้อ
หมุนเวียนกันอยู่ประมาณนี้
แม่นหมุนเวียนอยู่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าบางทีอันนี้เก็บได้ก็บ่เป็นหยัง อันนี้บ่เก็บได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังจั่งซี้นะลูก มื้อใดเก็บได้ได้ก็ไปจั่งซี้นะ
ครับ โอ
เออเดี๋ยวหนูไปเบิ่งบัญชีแม่ก็ได้แม่ลงไว้
้ โอ้ ครับๆ
ค่ะ
โอ้ ดีแรงครับพี่น้องครับ
ค่ะ เบิ่งหอย นี่ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็บ่พอขายเดะลูกนี่
เชอร์รี่นี่บ่ครับ
ที่แรก แม่น ที่แรกมันก็หลายนำไร่นำนา โอ๊ย เฮ็ดจั่งใดจั่งสิฆ่ามันตายแม่นบ่
โอ้ ที่แรกเรามองมันเป็นปัญหาเดะเนาะบ่ครับเนาะ
แม่นเป็นปัญหา บัดทีนี้พอร้านตำบักหุ่งเขาเจ้าสั่งนี่เอาบ่อั้น
อ้าว เป็นปัญหากลับกันเด้อบัดครับพี่น้องบ่พอขาย
<laughs> มากับกันมาบ่พอบาดนี้
<chuckles>
เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็สั่งไว้อยู่แต่ว่าบ่ได้เก็บขายอยู่
อืม
อันเราจิ้ม ถ้าจิ้มหน่วยนี่โลละ โลละร้อย
โอ้ โลละร้อยเลย
หมากเพิ่นนั่น แต่ว่าถ้าเราไปโลดโลละสิบห้าบาทก็อย่ามัน
อืม
มันง่าย เราจับหน่วยไปโลด
โอ้ ของมันหลายอยู่แล้ว
ของมันแม่น
ครับ
เออ ค่ะ มันง่ายยากง่ายง่าย
โอ้ แต่อยู่แต่เช้าแรง เบิ่งบัญชีครัวเรือนของอีแม่เด้อครับบัด
ค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มตัดกล้วยเห็นบ่
นั่น ๆ ๆ สิได้เงินอีกเดะนี่ <chuckles>
แม่น ตัดกล้วยแล้ว แล้วก็เราก็เก็บไอ้หมากไม้หมากนั่นนู่นนี่นั่นไปตื่มจั่งซี้นะ
ครับ โอ้
อ่า นี่เด้บัญชี
โอ้ ทุกมื้อเราต้องจดบันทึกเลยบ่ครับแม่
ลงว่าจดไว้ค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่า เออ อั่น เดือนนี้เราได้จักบาทจักบาท เราลงทุนตรงนี้มันน้อยหลายส่ำใดอิหยังจั่งซี้นะ แล้วเราได้ เราเฮ็ดไปเราขาดทุนหรือได้กำไรอิหยังจั่งซี้นะ
โอ้
เราก็จะได้รู้
โอ้
ตัวใดที่มันขาดทุนเราก็บ่เอา นี่คือเดือนนี้
เดือนนี้ โอ้
เดือนนำเรานี่นะมื้อนี้ค่ะ
ครับ นิด ๆ หน่อย ๆบาท
ตื่นขึ้นมาเห็นบ่ ตื่นขึ้นมาแม่ก็ได้ยี่สิบบาทแล้วเห็นบ่
บ่ครับ ตั้งแต่ตื่นเช้ามานี่บ่ครับ
อือ แม่นค่ะ ตื่นเช้ามานี่ อ่า
ป๊าด
อันนี้ตัวนี้คือมื้อวาน อันนี้ก็บ่ได้ไปตลาด เพราะว่าเพิ่น เพิ่นมาซื้อกับสวน
โอ้
อ่า มื้อละเล็กละน้อยค่ะ มื้อใดไปตลาดก็ได้หลายแหน่จั่งซี้นะค่ะ
ครับ
นี่คือมื้อใดไปตลาดก็ได้หลายแหืน่
อ ม
ก็ได้มื้อละพันก็เป็นพันก็มีจั่งซี้นะ
ครับ
เออ เดี๋ยวบัดนี้จ่ายนี่ นี่ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายของแม่ซื้อปุ๋ยตัวนี้
ครับ
ตัวนี้ก็ซื้อปุ๋ยเดือนนี้เดือนนี้ค่าใช้จ่ายหลายอยู่เพราะว่าซื้อปุ๋ยสิบห้าแล้วก็ปุ๋ยยูเรีย
อืม ครับ
เออตัวนี้ก็หัวอาหาร
โอ
นะ
้
นี่คือค่าใช้จ่ายตัวนี้อื่นๆ
ครับ
เออบุญศีลกินทานไปนะพี่มัวเลขบ่มีดอกแม่บ่ได้ซื้อ
<chuckles>
<laughs> ตัวนี้ค่าน้ำมัน
ครับ
ตัวนี้ค่าโทรศัพท์เออโทรศัพท์
อืม ข้อ
เบิ่งตัว
ข้อดีที่เรา อ่า จดไว้จั่งซี้ มันมีหยังแหน่ครับแม่ เว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
ข้อดีจั่งใดติข้อดีเราก็จะได้รู้ว่าเราลงทุนไปเนาะสมมุติว่าปลาเนาะแม่นบ่แม่ซื้อปลามาเนาะแม่ซื้อปลามาตัวละจักบาทแม่นบ่แม่ใช้หัวอาหารเบิดจักสอบเบิดจักบาท
ครับ อืม ครับ
บัดทีนี้พอเราคำนวณว่าเออปลาเราทุนของเรานี่มันเป็นจักบาทจั่งซี้นะลูกแม่นบ่
อื มครับ
เราก็จะได้ตีราคาเอาไปขายจั่งใดเราจั่งสิได้กำไร
โอ้
น่ะ
ครับ นี่คือข้อดีเราได้รู้ตัวเจ้าของในการประมาณการใช้จ่ายในครัวเรือนเรา
ค่ะแม่นๆๆแม่น จ้าจ้าจ้าแม่นบัดนี้อีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเออเราก็มาเบิ่งย้อนหลังว่าเออเดือนนี้รายได้ของเรามัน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 น้อยมันเป็นหยังคือน้อยบัดนี้สมมุติว่าคือยามแต่กี้เราบ่แม่บ่ได้เอาเข่งมาปลูกเนาะ
โอ้ ครับ
มันปลูกนำเดือนมันก็บ่ได้ผักแม่นบ่
อืม
บัดเทื่อนี้แม่ก็เลยเออถ้าเราเราเอาปลูกผักมาได้เรามาได้ยามนี้มันก็จะได้เพิ่มจั่งซี้นะลูก
อืมเราก็หาช่องทางที่มีรายได้ที่ให้มันมากขึ้นหลังในเดือนนั้นที่มันมีรายได้ที่น้อย
อือเราบ่ ใช่ค่ะแม่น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  แม่นแม่นในเดือนที่มันอันนี้จั่งซี้นะเราจะปลูกหยังทด้แทนจั่งซี้น่ะค่ะ
โอ ครับ ตัวนี้เราต้องมีการวางแผนย้อนจากบัญชีเล่มเดียวนี่
ค่ะตัวนี้ก็แม่นตัวนี้ก็เราก็เรามาเบิ่งย้อนหลังได้นะว่าเออเออแบบนี้แบบนี้จั่งซี้นะลูก
อืม ครับ โอ
ตัวนี้นี่นี่
้
ตัวนี้คือคือคือรวมยอดแล้วนะคะตัวนี้
ครับ
เบิ่งนี่มันมันบ่ได้มีมื้อว่างเดะที่แม่นี่มีมื้อหนึ่งบ่แม่ไปธุระอิหยังล่ะนี่นะ
ครับ
ลางเที่ยแม่ไปอยู่แต่ว่าก็เขาเจ้าก็มาซื้อกับสวนนี่มันจะบ่ได้หลายเนาะแม่นบ่อือถ้าเราไปตลาดก็จะได้หกร้อยขึ้นไปจั่งซี้นะลูก้
อืม โอ
อือคือได้เป็นพันจั่งซี้นะแต่ว่ารวมยอดนี่นี่รวมยอดของมันนี่นี่ยอดของเพิ่น
ครับ โอ้เป็นหมื่นเลย
นี่ล่ะค่ะยอดของเพิ่นรวมรวมยอด
หมื่นหก โอ้
ค่ะ
ก็เห็นตัวเลขแบบจั่งซี้เลย
ค่ะเห็น
เราก็ได้รู้จัก
แม่นเราจะได้รู้ว่า
อืม
มันมันมันได้จักบาทจักบาทบัดนี้อย่างหนึ่งเราใช้เบิดจักบาทจักบาทในบัดนี้ลูกเต้าฝากมาให้แม่บ่ได้บ่ได้เอามารวมในนี้เดะ
โอ้ ตัวนั้นก็มีเงินต่างหาก
ต่างหากค่ะตัวนั้นบ่ได้เกี่ยว
โอ้ ตัวนี้คือเราหาใช้จ่ายใน
ตัวนี้เฉพาะในสวนของคุณแม่
ในสวนเลย โอ
ตัวนี้เฉพาะในสวนของแม่อย่างเดียว
้ ตั้งแต่ม้างไร่ม้างนามาแล้วนี่คือเงินที่เห็นทุกเดือน
แม่นอยู่ในนี้คือว่าง่ายๆว่า
เดือนละหมื่นกว่าบาทเลย หมื่นห้าหมื่นหก
ใช้ บัดนี้เงินหมื่นนี่ใช้หยังก็ใช้นี่ล่ะใช้หมู่มาเล่ามาเห็นกินทานก็ซื้อปุ๋ยซื้อปานมาลงนำหมู่นี่ล่ะซื้อปุ๋ยใส่ข้าวซื้อปุ๋ยใส่หยังก็อยู่นี่
อ๋อ ก็บริหารในสวนเราอยู่ในนี้ก็เป็นเงินอยู่นี่หมุนในนี้อีก
อยู่ในในสวนแล้วก็เกี่ยวกับหนี้อยู่นี่ค่ะแม่นอยู่ม่วนม่วนที่ว่าง่ายๆว่าสมมุติว่ารัฐเพิ่นให้มาไร่ละพอละพันจั่งซี้ก็มันก็บ่ได้มาอยู่นี่
โอ้
ลูกหลานให้มาเดือนละพันสองพันก็บ่ได้อยู่ในนี้
โอ้ ตัวนี้เราคืองบในสวน
เฉพาะ งบในขายผลผลิตได้อย่างเดียว
อืม งบในสวนเฉพาะอย่างเดียวเลยครับพี่น้องดีแรง
เฉพาะอย่างเดียวค่ะแม่น
เอาแม่ครับ สุดท้ายมีหยังจะฝากพี่น้องแหน่ครับ ที่เพิ่นอยากจะ อ่า มาเบิ่งสวนหรือบ่อยากมีแนวทางบอกพี่น้องที่กำลังอยากหาแนวเฮ็ดแหน่ครับ แม่
อยากหาในอันนี้มันก็อยู่นำความชอบเนาะค่ะเนาะถ้าใจมักนี่บ่ก็มันก็
อืม
มันก็เฮ็ด ก็ ก็เฮ็ดได้อยู่ เพราะว่าต้องมีความพยายามแหน่น่ะค่ะอือ
ครับ
ความพยายาม
ก็เริ่มจากน้อยน้อยก่อนเนาะแม่เนาะ
มีนำน้อยน้อยค่ะเพราะว่า
ใจรัก
อือ
ครับผม
เพราะว่าที่แรกของแม่ก็บ่ได้ บ่แม่นว่าจะมีสปริงเกอร์เป็นวื่นวื่นจั่งซี้เดะแต่กี้แม่ก็ใส่สายยางหดนี่เดะ
ครับ
สายยางแม่ก็มีเนาะสำรองไว้
อืมก็ลากสายแม่นบ่ครับแม่
สำหรับสาย บัดเที่ยซุมื้อนี้แม่ก็สะเวินแหน่จักหน่อยตั่วล่ะ
เออนี่
เพราะว่าแม่ก็มีทุนมีรอนแหน่นะค่ะเฮ็ด
ก็ญ้อนจากเราเฮ็ดบัญชีแล้วก็
แม่นแม่นเฮ็ดบัญชีไว้นี่ล่ะ นั่นน่ะ
บริหารให้มันเกิดขึ้นมา
แม่น ซื้อเข่งซื้อหยังก็บ่แม่นว่าจะลงทุนอื่นมาตูมตูมได้แล้วแม่ขายของได้แม่จั่งเอาไปซื้อ
โอ้
ค่ะแป๊บแม่นแป๊บสิเปลี่ยนมาเป็นแป๊บสปริงเกอร์นี่แม่ก็ขายของได้แม่จั่งได้ไปซื้อ
เป็นเงินในสวนบริหารออกมา โอ
ที่แรก้แรกแม่ก็ใช้สี่หุนเนาะ มันเงินบ่หลายเนาะ
ครับ
ซื้อแต่แผงโซลาร์เซลล์แต่ก็เบิดหลายแล้วแม่นบ่จั่งซี้นะ เบิดตั้งสี่หมื่นห้าหมื่นจั่งซี้นะ
อืม ครับ
แม่ก็มาใช้สายยางหดไปหดไป บัดเที่ยนี้พอ พอเรา เรา เราขายนู่นนี่นั่น มันเหลือจากซื้อนั่นซื้อนี่แล้ว เราก็ เออ เอามาค่อยมาเติมทีละน้อยละน้อยละน้อย มันก็เริ่ม ว่าง่ายว่าเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเติบโตขึ้นจั่งซี้นะค่ะ
โอ้อยู่ได้เนาะแม่เนาะ
อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้แม่น
สบายเลย ครับ เอาสุดท้ายมีเบอร์โทรให้พี่น้องเรา อ่า ติดต่อสอบถามหรือบ่ปรึกษาได้บ่ครับแม่ มี
อั่น
จำได้บ่ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
หกห้าหนึ่ง
ครับ
เก้าศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
ค่ะ
อา
ถ้าคัน คัน คันเว้าง่ายง่ายว่ามันก็พอเฮ็ดอยู่เนาะ
ครับ
คัน คันเว้าถึงว่าอยาก อยาก อยากเฮ็ดน่ะนะ
ความ อ่า ถ้ามีใจ
ถ้ามีใจ
ก็คือได้เลย
แต่ว่าก็ต้องพยายามเติบอยู่แหละเนาะ
<chuckles>
จั่ง จั่งได้ เพราะว่ามัน มันมาเห็นจั่งซี้แม่นอยู่แหล้ว มันคือกันกับมันง่าย แต่ว่ากว่าแม่สิได้มาจั่งซี้แม่ก็ดู๋เติบอยู่หั้นนะ
ครับ
เฮ็ด เฮ็ด
ขี้คร้านนี่เฮ็ดบ่ได้บ่แม่
ขี้คร้านก็เฮ็ดได้มันก็บ่ได้หลายนี่แหล้ว ว่าง่ายว่าเฮ็ดสองชั่วโมงก็สินอนวันสี่ชั่วโมงจั่งซี้นะ
<chuckles> ครับ
อันนี้แม่นอนวันชั่วโมงหนึ่ง
อืม
สมมุติว่าแปดชั่วโมงก็ได้จั่งซี้นะ
ครับอืม
เออ
เอาผู้ใด
มันก็เลย
อ่า อยากจะเข้ามาสวนหรือบ่อยาก เอ่อ สอบถามก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ที่ให้เลยเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่นแม่นค่ะ พี่น้องเพิ่นก็มาเบิ่งดู๋อยู่ค่ะ
อ่า ครับ
อือ
เอาสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบ่าวสลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะครับเด้อ ขอบคุณแม่ครับผมพาพี่น้องเฮาย่างเลาะแล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกหลายเลยครับพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ
ค่ะค่ะ ค่ะ